ช็อตทุกมุกช็อตทุก
<laughs> ไม่เหนื่อยหรอกที่วิ่งเข้าไปอยู่ในใจหนูใช่ไหม ใจหนูไม่มีประตูดิพี่ พี่คิดให้ละจะช็อตอยู่รู้เสียงในหัวมันออกมา
ไม่ใช่
<laughs> เสียงในหัวหนูมันพี่ได้ยินอยู่ พี่มีจิตสัมผัสอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาจริงแน็กมันน่ารักนะทำไมมันไม่มีแฟนวะ ทุกคน
เนาะ
น่ารักจะตาย เห็นไหมล่ะมันแบบอ๋อน่ารักไหนลองพูดดิอ้วนมานี่มา
อืม baby baby คิดถึงหนูไหมคะ
เออมันน่ารักจะตายเนี่ย ถ้าเป็นแฟนหน่อยเหอะเราจริงอ่ะยังไงทุกคน เอาเปิดโหวตเลย ตอนนี้เปิดให้จีบจีบเลย สาม
ไอริกไอจีมาได้ค่ะ
สองหนึ่งหมดเวลา
โสดโปรดจีบพร้อมเปิดตัว
ถามปาปายัง <laughs> คือนายจะเปิดตัวกันได้พี่ไม่ว่า แต่นายอาจจะโดน story ม่วงเลยอ่ะที่ว่างั้นนะ อาจจะไม่แค่ส้ม พอเปิดตัวไปปุ๊บอาจจะส้มอาจจะส้มด้วยแดงด้วยม่วงด้วย อาจจะหลายๆอย่าง ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเป็นพี่ ถ้าเปิดเป็น
ได้แต่ไม่ตอบ
พี่ว่าบอสไม่ว่าอะไรหรอก เพราะพี่กำลังทำของใส่บอสอยู่พี่เป็นแม่ครูไง
จะเป็นแม่ครูอันนี้ก็จะเป็นแม่ครูให้ได้เลยอ่ะ
จะเป็นแม่ครูให้ได้ และที่เป็นแม่ครูไม่ได้ทำของใส่สาวคนไหนนะ ทำให้ผู้บ่าว ป๊าป๊าเท่านั้น
อินจัดอินจัดเขาอินจัด
ใช่ป๊าป๊าเท่านั้นที่เราจะทำ
เฮ้ยหนูต้องไปหาดูมั่งแล้วมันกี่ EP แล้วเนี่ย
3 EP แล้ว
ดูในไหนคะย้อนหลัง
มัน ไอชีอี
ไปละดูหนังมากเกินไปทำของเซบอส
เรื่อง จริงๆคือถ้าเกิดแน็กทำคือแน็กลุกให้มาก จริง
ระวังทำแบบท่องคาถาผิดนะ
เข้าตัวเหรอ
เออ
กลัวอยู่กลัวท่องคาถาไปแล้วเข้าตัวบอสปัดตุบเนี่ยไม่ได้ แล้ว <laughs> คือท่องคาถา
ประกวดอีกไหมอันนี้ถามนะจะประกวดอีกปะ มีแผนจะประกวดอีกไหม
ขอฟาร์มเงินก่อน ตอนประกวดก็ใช้เงินเยอะอยู่
เออใช้เงินเยอะจริง
มันต้องฟาร์มเงินจริงๆ ถ้าเราไม่มีแบบ หลังบ้านที่เขาแบบ
แข็งแรงเนาะ
ใช่ใช่มันยากยากจริง อันเนี้ยต้อง
จริง
เดี๋ยวเพราะว่าหมดเงินกับ MU ไปไง เดี๋ยวไปฟาร์มเงินก่อน ถ้าสมมติฟาร์มเงินมาได้ทันก็ อาจจะลงประกวด มันไม่มี
นี่ แบรนด์เนี่ย
ดาลงเถอะไม่ต้องหาเงินหรอกไม่ได้ ทุกคนประกวดต้องใช้
ทุกคนค่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันทั้งชุดช่างแต่งหน้าชุดเก็บตรงเก็บตัว อะไรบาบาบามันเยอะ
อืม กว่าจะเข้าแบบไปอยู่ในจังหวัดได้หมายถึงว่ากว่าจะเก็บตัวไปจังหวัดอะไรเงี้ยมันใช้เงินมหาศาลมากทุกคนแบบถ้าเราไม่มีคน support หรือไม่มีแบบหลังบ้านที่ดีอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวขอหาก่อนนะถ้าหาเงินได้ทันปุ๊บอาจจะนี่เลย2026
นี่ไงเจอเลย Miss Grand
บอสลองบอสบอก
ดาศักดา ไม่ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อดาเฉย
หมายถึงชื่อจริง
ๆภริดาทับทิมเพชร
ภาริดาเอาแล้วตอนก็เห็นอ๋อดาศักดาภาริดาอันนี้เหรอแนะนำแบบนั้น
ดาศักดาภริดาทับทิมเพชร
ก็คือมีชื่อเล่นสามพยางค์
ใช่
หรือแต่ว่าพี่เป็นศักดาได้จริงนะ คือไปดูไลฟ์ที่ไรก็คือดูเป็นสาวที่มีความแบบ เท่ <laughs> พูดยังไม่จบเลย เออ เออเออเอออะเต้นแบบเมื่อกี้ให้ดูหน่อยอันที่เปิดให้ดูอ่ะ
ไม่แต่ถ้าเกิดเต้นมาลากีมันต้องมีแบบมันต้องขายเซ็กซี่ด้วย พี่ก็เซ็กซี่ได้พี่เป็นผู้หญิงเฮ้ยเป็นผู้หญิงเฮ้ย นี่
เออเขาเต้นได้อ่ะ
แน็กก็เอามั้งเร็วเอาลองมาเดี๋ยวพี่เปิดโอ้ยโอ้ยแน็กเอ้ยกางเกงแน็กเอาทำดีๆทำดีๆ
<laughs>
บอกแน็กเมื่อกี้บอสทักมาบอกอาจจะยังนะ เมื่อกี้แบบบอสทักมาอาจจะยังนะแน็กนะเขาว่าอย่างเงี้ย
เต้นไม่เป็นจริง <laughs> เหมือนฮูลาฮูปลูกถือว่าแม่ขอ
แม่คือขอกันแล้วนะว่าอาจจะยัง
อาจจะยังนะ เดี๋ยวหนูไปหัดก่อนไปหัดก่อน
ได้รอดูเลยเพราะพี่ชอบ
นานๆที10 ปีลงหนึ่งคลิป เอาจริงไปดูคลิปเต้นใน TikTok ดิแทบจะไม่มีเลยอ่ะ
ลงหน่อยแต่ว่าอันนี้เห็นคอมเมนต์มาบอกว่าน้องแน็กคะ
ค่ะ
อืม อะไรนะน้องแน็กคะกัดนิ้วด้วยได้ไหมคะในคลิปน่ะเห็นไหมแฟนคลับขอ อ๋อ แฟนคลับบอกว่าน้องแน็กคะขอแบบเซ็กซี่ค่ะไม่โดนไฟช็อตนะอ๋ออย่างงี้ไว้
ได้แค่นี้
ไม่เอาแบบโดนไฟช็อตนะน้องแน็กเขาว่า
แบบว่า โคตรจะ ต้องพยายาม
ไม่โอ้ย
นี่ยังถือว่าเป็นคนเต้นได้นะพี่ดายังเต้นแบบเออเซ็กซี่นะแต่หนูนี่คือไม่ไปเลยอะจริง
พี่รับสอนเอวอยู่พี่จะเอาสอนเฉพาะเอว เออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยแน็กทำดีๆโอ้ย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  แล้วกันนะ
เครียดละ เครียดละตอนเนี้ยเครียดละ
อ่ะแน็กมุดใต้โต๊ะมาแล้วลูกมา
มีค่อยสนิทกับร่างกายอะค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ว่ะ
คนดูชอบคนดูหัวเราะหัวเราะโอ้ยคนดูติดตามกดติดตามกันเยอะเวอร์
ชอบหนักชอบหนา
ชอบกันมาก
อะไรอย่างนี้โทนเสียง อะ โทนเสียง
แบบได้ไหมอ่ะหนูอ่ะถ้าเกิดไม่รู้จักกันอ่ะหนูคิดว่าพี่เป็นผู้ชายปะ เสียงพี่อ่ะฟังแค่เสียง สวัสดีครับ หนูทำอะไรอยู่คะ
มันมีความห้าวๆแต่มันไม่ได้เป็นผู้ชายจ๋าขนาดนั้น
อืมใช่ไหม
เป็นแบบ
พี่ก็เป็นผู้หญิงปะ
จริงๆเนี่ย แต่จริงๆนี่ก็แบบเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ
ทุกคนชอบเพราะว่าน้องดาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเป็นสาวสองแต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงนะเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยวะ ผมท้อไปหนูไม่กวนพี่ดาแล้วให้พี่ดาคุยกับสาวๆหนุ่มๆให้คุยกับ
โอเค
บรรดาเมียเมีย
ฮะไม่มีอะสิล้อหนูอะสิ
โอ้ย ไม่เป็นไรวันนี้หนูเปิดทางให้ทุกคนก่อน
ถ้าเราคบกันเอาจริงนะเราพี่พูดตรงๆนะเราเป็นมิตรแกนใช่ไหมก็คือเราอย่าเพิ่งมีแฟนใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดเราแอบคบกันเงียบๆอะโดยที่ไม่ต้องบอกใครอะไรเงี้ยแต่พี่ว่าได้
ก็ได้อยู่
จริง
แต่ต้องแอบแอบนะ
เวลาพี่ไปหาพี่ก็ไปหาหนูในฐานะลูกค้าไง ร้านอาหารอะไรเงี้ย
อ๋อลูกค้า
<laughs> มา
ลูกค้าแบบ
เสียงในหัวเหรอ ได้ได้คือพี่บอกไว้เฉยแต่ว่าพี่ไม่ได้แบบว่าเออให้แน็กเปิดใจอะไรอย่างงี้แต่พี่พูดว่า มันแอบคบกันได้บอสไม่ว่า
โอเคค่ะคุณลูกค้า
<laughs>
โอเคค่ะสนุกจัง
สนุกจัง
ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณนะน้องแน็กอะไรที่
ถ้าลงประกวดสู้ๆนะ fighting เต็มที่เชียร์เชียร์
ได้อยู่ คือเด็กอ่ะเด็กๆเก่งกันมากคือพี่อ่ะ27แล้วใช่ไหมเวลาพี่ไปหัดเรียนเดินเนี่ยแล้วพี่อ่ะเขาเรียกอะไรนะจังหวะ เขาเรียกอะไรเป็นคนผิดจังหวะเหรอเขาเรียกคร่อมจังหวะ แล้วเวลาพี่ไปเรียนเดินอ่ะรู้ไหมว่าแบบพี่มีปัญหากับจังหวะมาก มีปัญหากับหลังกับร่างกายเอวสะโพกกับมือแล้วก็กับขามันไปไม่ตรงกัน
เออมันอาจจะต้องใช้ความแบบเคยชินนิดนึงเพราะว่าเอาจริงๆเด็กทุกวันนี้คือเขาฝึกแบบเพื่อที่จะมาเป็นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอาจจะแบบไม่ได้ชอบสิ่งนี้มาก่อน มันจะลำบากนิดนึงแต่ว่าทุกวันนี้เด็กเด็กเยอะจริงๆนะ17 18เนี้ยประกวดแบบ ทัศนคติตอบคำถามภาษาอะไรเงี้ยเราก็คือแก่ไม่ไหวแล้ว
แย่ ถ้าหนูแก่พี่27แล้วลูกเอ้ยพี่จะเอาอะไรไปสู้กับเด็กกระดูกพี่กรอบพอดี
ครอก
แต่ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดสมมติได้เข้าแกนไปเป็นครอบครัวเดียวกับสแน็คพี่ก็โอเค
นะก็ลองดูมาดิ
โอเคสแน็คขอบคุณนะเล่นด้วย
โอเคค่ะ คุณไนท์นะคะขอบคุณพี่ๆฝั่งนู้นด้วยนะคะ
ขอบคุณนะ good night นะครับเตง
คุณไนท์ค่ะเบบี